โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง LaNDoM นะครับ ก็มาอยู่ด้วยกันอีกแล้วในเกม GTA HANGAR OF LIFE นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำ quest ต่อจากเดิมนะครับผมก็ตอนนี้ก็เพิ่มอะไรมาใหม่แล้วนะครับผมก็ให้มันเต็มนะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ได้แต่ง map ใหม่อะไรต่างๆนะครับก็ให้เราดูแถวๆหน้าจุดเกิดเด็กใหม่นะครับว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับผมอันนี้คือรับของตามเลเวลนะครับก็กลับมาแล้วก็รับได้นะผมแต่ว่าผมยังเวลไม่ถึง5นะผมเลเวลเราดูจากตรงนี้นะครับผมเลเวลนะครับเวล5ก็มากดรับได้เลยหรือเราจะเวลอะไรมากกว่า5ก็มากดรับได้นะผมแต่ว่ารับได้แค่อันละครั้งนะครับอันนี้ก็ภารกิจ ครั้งที่แล้วมันภารกิจเลยนะผมก็ลืมไปเลยภารกิจอะไรครั้งที่แล้วกดดูก่อนละกันให้ไปจี้เหล็ก15ครั้งโอเคจี้เหล็กง่ายๆนะครับผมก็ GPS ไปเลยนะครับ GPS แล้วก็อาชีพทั่วไปนะครับผมทั่วไปอยู่ไหนวะ นี่นะครับจี้เหล็กโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเราขอ PD ก่อนละกันได้ปะวะ PD กำลังเรา PD ถัดไปตรงนี้มารับได้ทุกชั่วโมงนะครับมารับได้ทุกชั่วโมงเลยโอเคเดี๋ยวผมโอ้ยได้มีรถดีป๊อปละแม่งคนมันมุมโนเนียกันวะตอนนี้ก็มีคนเล่นค่อนข้างเยอะอยู่นะครับตอนนี้นะอันนี้ก็คือเยอะที่สุดของผมแล้วอ่ะทุกคนไปละแปดแปดแปดเฮ้ยรถแม่งแรงวะไปป่ะออกคลิปป่ะน้อง มาดีมาดีมาร้านอาหารก็มีครบนะครับผมนี่ร้านอาหารมีแล้วนะจุดเกิดมาซื้อกันได้แล้วก็ถังขยะผมเพิ่มมาให้แล้วนะใครก็สำหรับคนที่จะยังไงมาเก็บขยะก็ไปดูนะผมเพิ่มมาให้เมื่อคืนนะครับเฮ้ยผมมีตังค์อยู่ 15,000 นี่หว่าเดี๋ยวพาซื้อของแป๊บนึงในร้านนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ยในร้านนี้มีอะไรขายเปล่ารถอย่าหายเว้ยอย่าหายเว้ยรถอะโอเคนะผมก็มีอ๋อเซเว่นนะครับผมนี่เซเว่นนะซื้อโทรศัพท์ไปเครื่องนึงตกลง ซื้อมาแล้วนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับผมวิธีใช้นะครับทับ PH นะครับผมนี่เป็นโทรศัพท์ของเรานะครับผมเราจะแจ้งหมออะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับผมนะขอความช่วยเหลือถ้าเลือดเราจะหมดเราจะตายแล้วเราแบบอะไรเงี้ยเราก็โทรหาหมอเอ้ยแจ้งหมอถ้าหมอรับเคสเขาจะมานะครับประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นการเพิ่มผู้ติดต่อรายชื่ออะไรพวกนี้นะครับกดโทรเนี่ยคือใส่หมายเลขอะไรงี้นะไม่เกี่ยวกันอันนี้ก็คือกดปิดนะผมกดปิดไปปิดมือถือก็ลองใช้กันดูนะกดไปเถอะมันไม่ระเบิดหรอกครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ จี้เหล็กกันเลยละกันนะครับผมขอตัวขับรถก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ถึงที่จี้เหล็กแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ บัตรคูณ2ก่อนละกันหนูอยู่ไหนวะอันนี้นะผมบัตรคูณ2อยู่ในตรงนี้เลยไอสัตว์เสียงเนอเฉยเลยกู <laughs> ใช้อันนี้นะอยู่ตรงนี้แล้วก็เหลือ2ใบเดี๋ยวผมขอดูข้อความก่อนว่ามันได้หรือเปล่า ปั๊บ โอเคใช้ได้ละจี้ไปเลยนะผมนี่ปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันจะได้อะไรบ้าง ง่ายๆนะงานพวกนี้กดปุ่ม N อย่างเดียวเขาให้ทำกี่ครั้งนะโอเค15 ครั้งโอ้ได้แต่เศษเหล็กอันนี้เดี๋ยวมันไม่ได้ดาวความดีเหรองานนี้หรือว่าได้วะแป๊บนึงนะอ๋อนี่ไงดาวความดีเราได้นะผมนี่แล้วก็ EP บวก2อ๋อได้เวลด้วยนะสำหรับเด็กใหม่ให้รีบเล่นนะผมถ้าแบบเรามีบัตร EP คูณ2แล้วอะมันจะได้แบบเวลเร็วๆไงเพราะว่าเลเวลมันสำคัญอยู่เซิร์ฟนี้เฮ้ยผมจะขึ้นเวลแล้วรอบนี้แหละผมจะเป็นเลเวล2เวล2แล้วครับชิวๆไปเลยเราจะมาฟาร์มทั้งวันก็ได้นะจี้เหล็กตรงเนี้ยมันจี้อันเดิมได้ปะวะเดี๋ยวลอง test ดูนะน่าจะทำได้มั้งเออได้วะเราก็ปล่อยฟาร์มเลยทั้งวันเนี่ยเผลอๆแบบมาอีกทีนึงก็เวลเป็นร้อยอ่ะเวลเป็นร้อยเลยอ่ะ ภารกิจนี้ง่ายมากเลยนะภารกิจที่แล้วโอ้โหกว่าจะจบคลิปเป็น 10-20 นาทีได้ผมตัดทิ้งไปเยอะนะไม่ใช่เลยหรอกแม่ง bug <laughs> พอมัน bug แล้วมันแบบนั่นแหละนะมันต้องวิ่งกลับรถไปที่งานเราก็ต้องมานี่แต่ว่ามันหาย bug ไปแล้วนะงานพิซซ่าแก้แล้ว quest สำหรับคนที่แบบ quest มันเต็มอะไรเงี้ยนะมี quest มาใหม่แล้วก็ลองไปกดทำดูนะครับ พวก quest อะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันผมก็เพิ่มมาเรื่อยๆนี่แหละเพราะว่าผมทำทีเดียวมันก็แบบเข้าใจนะมันแบบมันไม่ไหวนะมันต้องทยอย quest ทยอยเข้ามานะครับแล้วก็มันต้องดูด้วยไงว่าแบบไหนมันจำเป็น quest อะไรพวกเนี้ยอีกอย่างผมยังเล่นเวลไม่ถึงด้วยต้องดูการหาเวลเล่นๆนี่ผมขึ้นมาอีก24 EP นะอาจใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงสามารถเวล5ได้มั้งเอ้ยน่าจะเร็วกว่านั้นน่าจะเร็วกว่านั้นจะเซต quest ละ11 ครั้งแล้วนะครับ ผมเสร็จ quest แล้วนะครับตอนนี้ได้ EP มา30 EP เหรอ5 30 EP เงิน 2,500 นะครับผมตอนนี้มันให้ไปขุดมันฝรั่ง 20 ครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราอันนี้ช่องพวกนี้ สำหรับคนที่งงนะผมไอ้พวกเนี้ยสมมุติเวลาเราติด object อะไรพวกเนี้ยเราสามารถเอาออกได้นะครับเดี๋ยวต้องหา object ใส่ติดตัวก่อนตอนนี้ผมไม่มีเฮ้ยอีป๊อปจะหายไปไหนเปล่าเดี๋ยวผมพาไปทัวร์เมืองนะผมอันนี้ก็คือระบบใหม่เพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวพาไปดูอูดแอดอีแดน เดี๋ยวพาไปดูแถวชายหาดเดี๋ยวนี้ผมพาไปลองรถกัน ไป test ความแรงรถนะครับผม สำหรับคนที่แบบอยากจะลองความแรงอะไรเงี้ยก็มาแบบมาแข่งกันได้นะครับไปที่สนามแข่งรถเลยทับ GPS มานะผมถ้ามาไม่ถูก ไปที่สถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็หาไม่เจอใช่ไหม <laughs> นี่สนามแข่งรถมีเฮ้ยเผินได้เปล่าโอ้โหกำลังรถไม่ถึงถ้าเป็นพวก Energy อะไรพวกนี้ ลอยครับนะบินอย่างกับเครื่องบิน ผมจะเวล3อีกแล้ว ดูดิมาเล่นแป๊บเดียวครึ่งนึงนะ quest หลังๆมาได้ EP เยอะมากเลย แต่ผมขี้เกียจยังไม่อยากไปขุดมันอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวพามาทัวร์สนามแข่งรถหน่อย ปึ๊บกด Y นะครับสนามที่0ก็ลองได้นะทุกคนมาลอง test กันได้
Run.
ว่ารถเราจะวิ่งกันเท่าไหร่นะผม สนามแข่งรถสวยมากนะ สนามแข่งรถแบบไม่เหมือนใครเลย ป๊าบโอ้ยโอ้โห วิ่ง17วินะผม นี่นะ 17.781 เดี๋ยวพาไปดูชายหาดหน่อยเดี๋ยวเราไปกินเหล้ากลางชายหาดอะไรอย่างงี้หน่อยละกัน แต่แป้งแรงนะอีป๊อปแป้งวิ่ง104อ่ะดูดิทุกคน105แล้ว เฮ้ย106เอ้ยเป็นไปได้เหรอวะ แม่งแรงเฉยวะสงสัยผมลงโปรมาหยอกหยอก โอเคตอนนี้ก็ถึงชายหาด แล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นที่เที่ยวนะครับผมแบบใครอยากจะมากินลงกินเหล้านะผม แล้วก็กลางคืนโคตรสวยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะกลางคืน set time เป็นนี่กลางคืนนะครับผม กลางคืนก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะมาเที่ยวกับเพื่อนนี่โอ้โหโคตรแจ่มนะครับแล้วก็มีลำโพง boombox ด้วยนี่เปิดเพลงนี่ยังมันเลยนะครับวิธีเข้าก็เข้าไปง่ายๆผมโอเคนี่จะมีการ์ดนะผมการ์ด2คนนะนี่โอ้ถ่ายรูปหน่อยดิการ์ด นี่ อันนี้ก็เป็น สาวบริการนะผมเอ้ยไม่ใช่สาวบริการนะเจ้าของร้านเอ้ย ขายเหล้าผมเราก็จะกินเบียร์แล้วกันนะ กินเบียร์แล้วไปดูสาวเต้นอะไรอย่างงี้ โยเอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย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 ลืม โหลืมเลย ตรงนี้ก็จะเป็นดีเจนะผมเดี๋ยวว่าอีกหน่อยก็จะมีดีเจมานะครับนี่กินเบียร์มันจะเมาไหมวะ ขอลองกินเบียร์หน่อยงับ เบียร์แม่งกินหรือเบียร์หรือน้ำเปล่าเนี่ยในเรากดสัก อีกสัก5 ครั้งนี่มันจะเมาไหมไม่เมานะครับผมโอเคในเมื่อมันไม่เมาผมว่าผมต้องไปโดนไวน์สักหน่อยละ เบียร์ขวด วันนี้มันไม่ค่อยดีนะแม่ง ผมกินไปแล้วแม่งเมาซอสไอสัตว์ <laughs> เมาซอสเฉย เนี่ยโอ้โหอาการเมามาละ เป็นไงเมาขวดซอสถ้าไม่อยากเมาก็กินเบียร์นะครับผมนี่นะเอ้ยโหไปก่อนละกันอาการเริ่มมาแล้ววะ นะอาการเริ่มมาเดี๋ยวเอาออกร้านก่อนโอ้เมา เวลาขี่รถมันจะเซวะเดี๋ยวผมจะตั้งรถตรงๆก่อนดินี่ขับรถตรงๆนะเนี่ยขับตรงๆเนี่ยแม่งมันเป๋มันเป๋ <laughs> เมาโอ้โหดูดิ มันเมานะครับผม อาการมันก็จะมีแบบสักพักนึงอ่ะอันเนี้ย มันกี่วิมันจะหายวะ เดี๋ยวมันก็จะ เดี๋ยวแมปเริ่มโอเคอาการเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับผมเริ่มส่าง เดี๋ยวผมไปแนะนำอีกที่หนึ่งละกัน สำหรับคนที่แบบอยากจะซื้อรถเดี๋ยวพาไปดู รถมันคันละกี่บาทผมก็จำไม่ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะซื้อรถที่ถูกแล้วกันนะผมซื้อไปในตัวเลยเพราะว่าผมกลัวรถหายปั๊บโอ้โหอีป๊อปมาอยู่นี่กันหมดเลยวะ <laughs> อีป๊อปมาอยู่นี่กันหมดเลย พาม เอาเฮ้ยคันเท่าไหร่ คันละ45,000โอ้ทั้งตัวกูมีอยู่10,000เดียวเอง ปั๊บ ถ้าเราไม่ชอบนะผมอันนี้มันจะมีไม่ใช่มี7คันนะ เรากดอันนี้นะ กดปุ๊บมันก็จะมีแบบเลือกเพิ่มนะผมเนี่ย เรากดอันนี้ต่อปั๊บนี่ เลือกโหมดได้นะครับผมเฮ้ย15,000โอ้15,000เหรอ แต่เงินกูไม่มีว่ะพวก โอ้โหขาดอีก200จะได้ซื้อ ขาดอีก200เองอะ เฮ้ยไม่เป็นไรผมซื้อจักรยานดีฟ่า ปั๊บ BMX Mountain Bike ซื้อเลย ปั๊บไม่ต้องรีรออยู่ไหนวะ มันจะแรงไหมคันนี้ ไอ้ซาดจักรยานสตาร์ทรถด้วยครับทุกคน จักรยานสตาร์ทรถด้วย เฮ้ย เฮ้ยแรงแรงแรง วิ่งเท่าไหร่วะจักรยานอะ ถือว่าได้นะครับผมเนี่ยคันเนี้ย โอเคเดี๋ยวขอเซตเวลากลับก่อนละกัน เอ้ยไม่ใช่อีก นี่ โอเคเซตให้มันกลับมาเป็นตอนเช้าเหมือนเดิม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันทุกคน
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.